ย้อนกลับไปในช่วงฤดูใบไม้ร่วงปี 2015 นะครับ ตอนนั้นมีคนหลายล้านคนทั่วโลกกำลังตื่นเต้นกับการแกะกล่อง iPhone 6S รุ่นใหม่นะครับ ภายนอกของมันเนี่ยคือที่สุดของงานดีไซน์เลยก็ว่าได้นะครับ เป็นงานประติมากรรมที่ไร้รอยต่อระหว่างอลูมิเนียมกับกระจก ทุกเครื่องที่วางขายเนี่ยหน้าตามันเหมือนกันแทบจะทั้งหมด แต่สิ่งที่คนทั่วไปไม่รู้ก็คือ ภายใต้ความเรียบหรูนี้เนี่ยมันมีสงครามระดับจุลภาคซ่อนอยู่ข้างในนะครับ เรื่องของเรื่องก็คือในโทรศัพท์เครื่องหนึ่ง สมองของมันหรือโปรเซสเซอร์ A9 ถูกสร้างขึ้นจากโรงงานที่ล้ำสมัยที่สุดในเกาหลีใต้ โรงงานที่เป็นของคู่แข่งตลอดกาล Apple นั่นก็คือ Samsung นั่นเอง แต่อีกเครื่องหนึ่งที่หน้าตาเหมือนกันเป๊ะๆ สมองของชิป A9 กลับถูกสร้างโดยบริษัทผู้เชี่ยวชาญในไต้หวัน อย่าง TSMC ตอนนั้นผู้บริโภคอย่างเราๆไม่มีทางรู้เลยนะครับว่าเราได้เครื่องของจากฝั่งไหนนะครับ การที่เราซื้อ iPhone 6S ในปีนั้นเนี่ยมันเหมือนกับการที่เราที่เป็นผู้บริโภคลูกค้าของ Apple นะครับกำลังเข้าร่วมการทดลองครั้งยิ่งใหญ่ของ Apple โดยไม่รู้ตัว มันคือการทดลองมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ที่มีเดิมพันสูงลิบ Apple กำลังจัดการประชันกันอย่างเปิดเผย เพื่อตอบคำถามแค่ข้อเดียวนะครับ ระหว่าง Samsung กับ TSMC ใครคือซัพพลายเออร์ที่เก่งกว่ากันแน่ การทดลองครั้งนี้เนี่ยจะมีผู้ชนะที่ชัดเจน และแน่นอนว่าต้องมีผู้แพ้ ซึ่งผู้แพ้ในเกมนี้ หลังจากที่ร่วมเป็นพันธมิตรที่ทั้งรักทั้งชังกันมาเป็น10 ปีกำลังจะถูกหักหลังครั้งใหญ่ เรื่องราวเรื่องนี้มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Story. Powerful story. Inspire people.
สวัสดีครับผมดลธราดลจากดลบล็อกนะครับและนี่คือรายการ Geek Story รายการที่จะมาเล่าเรื่องราวประวัตินักธุรกิจนักเทคโนโลยี เรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีที่มีความน่าสนใจนะครับก็อย่างที่ข่าวไปข้างต้นนะครับว่า iPhone 6S คือการทดลองครั้งยิ่งใหญ่ของ Apple นะครับที่ต้องเลือกระหว่างสุดท้ายแล้วใครจะเป็นซัพพลายเออร์ที่เก่งกว่ากันแน่ระหว่าง Samsung และ TSMC แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าใจการหักหลังนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับเราก็ต้องย้อนกลับไปดูความสัมพันธ์ของพวกเขากันก่อนนะครับ หลายปีก่อนหน้านั้น Apple กับ Samsung เนี่ยถือเป็นสุดยอด Frenemies ของโลกเทคโนโลยีเลยก็ว่าได้นะครับคำว่า Frenemies นี่แทบจะอธิบายความสัมพันธ์ของคู่นี้ได้ไม่หมดด้วยซ้ำนะครับ เพราะมันทั้งซับซ้อนทั้งพึ่งพากัน แต่ก็ขัดแย้งกันอย่างรุนแรงเช่นเดียวกัน ให้ลองนึกภาพตามนะครับสองบริษัทนี้กำลังฟ้องร้องทำสงครามกฎหมายกันออกทีวีทั่วโลก เพื่อแย่งชิงกันว่าใครคือเจ้าของจิตวิญญาณของสมาร์ทโฟน แต่ในขณะเดียวกันหลังฉากพวกเขากลับเป็นพันธมิตรที่สำคัญที่สุดของกันและกัน จุดเริ่มต้นของพันธมิตรเนี่ยต้องย้อนไปในปี 2005 นะครับ ตอนนั้น Apple ยังเป็นบริษัทคอมพิวเตอร์ที่เพิ่งฟื้นตัว และยังไม่ได้ยิ่งใหญ่เหมือนทุกวันนี้ ส่วน Steve Jobs กำลังซุ่มเตรียมผลิตภัณฑ์ที่จะเปลี่ยนโลกอยู่หลายตัว หนึ่งในนั้นคือ iPod Nano และอีกตัวที่ยังเป็นความลับสุดยอดก็คือ iPhone นั่นเองนะครับ อุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยใช้ฮาร์ดไดรฟ์ใหญ่ๆ เทอะทะแบบเดิมไม่ได้แล้ว พวกเขาต้องการสิ่งที่เรียกว่า Flash Memory ในปริมาณมหาศาล ปัญหาคือตลาดชิป Flash Memory ในตอนนั้นเนี่ยมันผันผวนสุดๆนะครับ แต่มีบริษัทเดียวที่คุมเกมนี้อยู่นั่นก็คือ Samsung Samsung ในตอนนั้นเนี่ยคุม supply ของชิปตัวนี้มากถึง 50% ของทั้งโลก สำหรับ Apple การมีซัพพลายเออร์ที่มั่นคงไม่ใช่แค่เรื่องธุรกิจนะครับ แต่มันคือยุทธศาสตร์เลยทีเดียว มีรายงานว่า Steve Jobs พูดในตอนนั้นเลยนะครับว่า ใครก็ตามที่คุมแฟลชได้ คนนั้นจะคุมตลาดนี้ ดีลมันก็เลยเกิดขึ้นนะครับ และความร่วมมือครั้งนี้เนี่ยมันก็ประสบความสำเร็จมากๆ จนมันลึกซึ้งขึ้นไปอีกขั้น Samsung ได้กลายเป็นผู้ผลิตแต่เพียงผู้เดียวให้กับชิ้นส่วนที่สำคัญที่สุดของ iPhone นั่นก็คือ Application Processor หรือสมองกลของ iPhone และ iPad นั่นเองนะครับ นี่คือความสัมพันธ์แบบพึ่งพาอาศัยกันอย่างสมบูรณ์ ฝั่ง Apple ที่มี Tim Cook ปรมาจารย์ด้านการจัดการ supply chain ก็ต้องการพันธมิตรที่มีทั้งเงินทุน และความเชี่ยวชาญในการสร้างโรงงานผลิตชิป หรือที่เรียกว่า Fab ซึ่งการสร้างโรงงานพวกนี้เนี่ยมันต้องใช้เงินหลายพันล้านดอลลาร์ และต้องใช้ทักษะทางเทคนิคที่สูงมากๆ ส่วน Samsung ก็ต้องการลูกค้ารายใหญ่ที่การันตียอดสั่งซื้อแบบถล่มทลาย เพื่อที่พวกเขาจะได้กล้าลงทุนมหาศาลสร้าง Fab เหล่านั้นนะครับ เฉพาะในปี 2012 ปีเดียวเนี่ย Samsung ใช้จ่ายเงินลงทุนไปกว่า 21,000 ล้านดอลลาร์ ซึ่งมันมากกว่าคู่แข่งอย่าง Intel แบบเทียบไม่ติดนะครับ ยอดสั่งซื้อจำนวนมหาศาลจาก Apple นี่แหละนะครับ ที่มาช่วยลดความเสี่ยงให้กับ Samsung ทำให้ Samsung กล้าสร้างโรงงานผลิตชิปที่ล้ำสมัยที่สุดในโลก โดยที่มั่นใจได้เลยว่าสายการผลิตของพวกเขาจะไม่ว่างงาน ซึ่งฟังดูมาถึงตอนนี้นะครับ มันดูเป็นความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์แบบ perfect มากๆใช่ไหมครับ แต่ความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันมีจุดบกพร่องร้ายแรงอยู่ จุดบกพร่องที่ว่าก็คือ Samsung พวกเขาไม่ได้เป็นแค่ซัพพลายเออร์นะครับ แต่ Samsung กำลังกลายเป็นคู่แข่งที่อันตรายที่สุดของ Apple อย่างรวดเร็ว ลองคิดดูนะครับ ในฐานะที่ Samsung เป็นผู้ผลิตโปรเซสเซอร์ A Series ให้กับ iPhone แต่เพียงผู้เดียว มันหมายความว่ายังไงนะครับ มันหมายความว่า Samsung รู้ไส้รู้พุง Apple แทบจะทั้งหมดเลยนะครับ พวกเขามีข้อมูลดิบ เห็นแผนงานผลิตภัณฑ์หรือ Product Roadmap ของ Apple ทั้งหมด พวกเขารู้เรื่อง Sales Forecast หรือตัวเลขคาดการณ์ยอดขาย Samsung รู้เป๊ะๆเลยนะครับว่า Apple ต้องการชิปกี่ล้านชิ้น รู้ว่า Apple กำลังจะใส่เทคโนโลยีใหม่อะไรลงไปบ้าง และรู้แม้กระทั่งว่า Apple คิดว่าตลาดสมาร์ทโฟนมันจะใหญ่โตแค่ไหน มีนักวิเคราะห์คนหนึ่งเปรียบเปรยได้ดีมากๆนะครับ เขาบอกว่าตำแหน่งที่ได้เปรียบนี้เนี่ยมันช่วยให้ Samsung มองเห็นว่าอนาคตของวงการมือถือสมาร์ทโฟนมันจะไปในทิศทางไหนนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่ามันทำให้ Samsung ได้เปรียบแบบสุดๆ ในการตัดสินใจทุ่มเงินลงทุนให้กับแผนกมือถือของตัวเอง นี่ไม่ใช่ความเสี่ยงในทางทฤษฎีนะครับ มันเกิดขึ้นจริงๆ ในช่วงต้นปี 2010 ซัมซุงยังออกมาพูดต่อหน้าสื่ออยู่เลยว่า iPhone มันดังได้เพราะความตื่นเต้นของพวกสาวก Apple บางกลุ่ม แต่ในทางลับหัวหน้าฝ่ายมือถือของซัมซุงส่งอีเมลบอกพนักงานตัวเองว่าการเกิดขึ้นของ iPhone หมายความว่าถึงเวลาที่เราต้องเปลี่ยนวิธีการของเราแล้ว และในปีนั้นนั่นเองนะครับ Samsung ได้เปิดตัว Samsung Galaxy S โทรศัพท์ที่ใช้ระบบ Android ของ Google รุ่นนี้เนี่ยมันมี Look and Feel หรือรูปลักษณ์และความรู้สึกที่คล้ายกับ iPhone มากๆนะครับ มากซะจนส่งแรงสั่นสะเทือนไปถึงสำนักงานใหญ่ของ Apple ที่คูเปอร์ติโนเลยทีเดียว ซึ่งไม่ต้องบอกก็รู้นะครับว่าตอนนั้น Steve Jobs โกรธจัดเป็นอย่างมาก บริษัทที่เขากำลังจ่ายเงินให้ปีละหลายพันล้านดอลลาร์เพื่อผลิตหัวใจของ iPhone ตอนนี้ในสายตาของพวกเขากำลังใช้ข้อมูลที่ได้จากความสัมพันธ์นั้นมาโคลนผลิตภัณฑ์ที่ปฏิวัติวงการที่สุดของเขา และปัญหามันยังซับซ้อนขึ้นไปอีกนะครับ เพราะกลยุทธ์ของ Apple เอง ในปี 2010 Apple ได้เปิดตัวชิป A4 นี่คือโปรเซสเซอร์ตัวแรกที่ Apple ออกแบบเองทั้งหมดภายในบริษัท หรือที่เรียกว่า In-house นะครับ นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะครับ เพราะโปรเซสเซอร์มันไม่ใช่แค่ชิ้นส่วนโภคภัณฑ์ที่ไปซื้อใครมาใส่ก็ได้อีกต่อไปแล้ว แต่มันคือสูตรลับของ Apple เลยก็ว่าได้ มันคือทรัพย์สินทางปัญญา ที่เป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้ iPhone มีประสิทธิภาพที่แตกต่างจากคนอื่น การที่คุณเอาสูตรลับนี้ไปให้คู่แข่งตัวฉกาจของคุณเป็นคนผลิต มันไม่ใช่แค่ความเสี่ยงทางธุรกิจแล้วนะครับ แต่มันคือภัยคุกคามต่อการดำรงอยู่ของบริษัทเลยทีเดียว โครงสร้าง supply chain ของ Apple ไม่ใช่แค่มีช่องโหว่ แต่มันกำลังติดอาวุธให้กับศัตรูที่น่ากลัวที่สุดของตัวพวกเขาเอง และแล้วในเดือนเมษายนปี 2011 สงครามเย็นมันก็กลายเป็นสงครามร้อนนะครับ Apple ยื่นฟ้อง Samsung ในข้อหาละเมิดสิทธิบัตรครั้งใหญ่ในสหรัฐ กล่าวหาว่า Samsung ลอกเลียนแบบดีไซน์ ไอคอน และหน้าตาการใช้งานของ iPhone ซึ่งนี่คือจุดเริ่มต้นของสงครามกฎหมายระดับโลกในตอนนั้นนะครับ มีคดีฟ้องร้องกันมากกว่า 50 คดีใน 10 ประเทศ ทั้งสองฝ่ายเรียกค่าเสียหายกันเป็นพันๆล้านดอลลาร์ การต่อสู้ครั้งนี้มันดุเดือดและโจ่งแจ้งมากๆนะครับ ในเดือนสิงหาคมปี 2012 คณะลูกขุนของสหรัฐก็มีคำตัดสินที่ช็อกโลก สั่งให้ซัมซุงจ่ายค่าเสียหายให้กับ Apple มากกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์ คดีความเหล่านี้เนี่ยมันตีแผ่ความย้อนแย้งที่ไม่สามารถไปต่อได้ของความสัมพันธ์ที่สำคัญที่สุดในโลกเทคโนโลยี นั่นคือ Apple กำลังฟ้องคู่แข่งของตัวเองเป็นเงินหลายพันล้าน ในขณะเดียวกันก็ต้องเขียนเช็คจ่ายเงินให้คู่แข่งคนเดียวกันนี้อีกหลายพันล้าน เพื่อให้ผลิตหัวใจของ iPhone ต่อไป มันเป็นสถานการณ์ที่บ้าบอมากๆนะครับ มีรายงานว่าภายใน Apple เอง การตัดสินใจฟ้องร้องครั้งนี้ก็เสียงแตกนะครับ โดยเฉพาะ Tim Cook ปรมาจารย์ด้าน supply chain เขาเองไม่เห็นด้วยกับการฟ้องร้องนี้เลย เพราะเขารู้ดีที่สุดว่า Apple พึ่งพา Samsung ในการผลิตมากแค่ไหน แต่ก็ต้องบอกว่าความอดทนของ Steve Jobs ในตอนนั้นมันได้หมดลงไปแล้วนะครับ สถานการณ์นี้เนี่ยมันไม่สามารถดำเนินต่อไปได้อีกต่อไป Apple ต้องหาทางออก พวกเขาต้องการพันธมิตรใหม่ คนที่สามารถเทียบชั้น Samsung ได้ทั้งเรื่องเทคโนโลยีและกำลังการผลิต แต่ต้องไม่มีความขัดแย้งทางผลประโยชน์ที่ร้ายแรงแบบนี้ Apple ต้องการแผน B นะครับ และเพื่อที่จะเข้าใจแผน B ของ Apple เราต้องมาทำความเข้าใจภูมิทัศน์ของอุตสาหกรรม semiconductor กันก่อนนะครับ ในวงการนี้เนี่ยมันมีโมเดลธุรกิจอยู่ 2 แบบใหญ่ๆ แบบแรกก็คือ IDMs หรือ Integrated Device Manufacturer พวกนี้คือบริษัทที่ออกแบบเองและผลิตเองครบวงจร ตัวอย่างชัดๆ ก็คือ Intel และ Samsung นั่นแหละนะครับ พวกเขาคุมทุกอย่างตั้งแต่แนวคิดไปจนถึงการผลิตซิลิคอน แบบที่ 2 นี่คือโมเดลที่จะมาเปลี่ยนเกมนะครับ เรียกว่า Pure Play Foundry หรือโรงหล่อชิปแบบรับจ้างผลิตอย่างเดียว บริษัทที่เป็นผู้บุกเบิกโมเดลนี้ก็คือ TSMC นั่นเองคำว่า Pure Play คือหัวใจสำคัญนะครับ บริษัทเหล่านี้เนี่ยทำสิ่งเดียวเท่านั้นก็คือผลิตชิป ตามแบบที่บริษัทอื่นออกแบบมาให้ พวกเขาคือผู้ผลิตตาม contract และโมเดลธุรกิจทั้งหมดของพวกเขาสร้างอยู่บนความไว้วางใจและความเป็นกลาง พวกเขาไม่ออกแบบผลิตภัณฑ์ของตัวเอง ดังนั้นพวกเขาจึงไม่เคยแข่งขันกับลูกค้าของตัวเองเลย ซึ่งความแตกต่างนี้มันสำคัญมากๆนะครับสำหรับบริษัทอย่าง Apple ที่แบบแปลนชิปที่ออกแบบเองกำลังจะกลายเป็นทรัพย์สินทางปัญญาที่ล้ำค่าที่สุด โมเดลของ TSMC จึงเปรียบเสมือน safe zone นะครับ การเป็นพันธมิตรกับ TSMC มันก็คือพันธมิตรจริงๆ ไม่ใช่ Frenemies อีกต่อไป ความเสี่ยงที่คู่แข่งจะมาขโมยแบบแปลนไปก็จะหายไปทันที มีเรื่องเล่านะครับว่า Tim Cook เคยพูดกับมอริสชาง ผู้ก่อตั้ง TSMC ตอนที่คุยกันเรื่องเดียวกับ Intel ว่า Intel แค่ไม่รู้วิธีที่จะเป็น foundry คือพวกเขาขาดวัฒนธรรมที่ยึดลูกค้าเป็นศูนย์กลาง ซึ่งมันคือเหตุผลการมีอยู่ของ TSMC นั่นเอง แต่การย้ายฐานการผลิตครั้งใหญ่นี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืนนะครับ มันเป็นกลยุทธ์ที่ Apple วางแผนมาหลายปี และมันไม่ได้เริ่มที่ชิป A9 แต่มันเริ่มที่รุ่นก่อนหน้านั่นก็คือชิป A8 ในปี 2014 ถ้าย้อนกลับไปนั้นก็คือ iPhone 6 นั่นเองนะครับ Apple เริ่มเดินเกมครั้งสำคัญเพื่อทำลายการผูกขาดของ Samsung Apple ตัดสินใจมอบคำสั่งซื้อส่วนใหญ่ของชิป A8 ให้กับ TSMC นี่คือภารกิจที่ใหญ่และมีความเสี่ยงสูงมากๆ การย้ายแบบแปลนชิปที่ซับซ้อนไปหาผู้ผลิตรายใหม่ แถมยังต้องไปใช้กระบวนการผลิตใหม่ที่เรียกว่า 20 นาโนเมตร ซึ่งตอนนั้นมันล้ำสมัยสุดๆ มันเป็นเรื่องที่ยากและแพงมหาศาล มันต้องใช้เวลาหลายปีในการทำงานร่วมกัน และต้องใช้เงินลงทุนมหาศาลจากทั้งสองฝั่ง มีรายงานว่า TSMC ถึงกับต้องทุ่มเทโรงงานแห่งใหม่ทั้งโรงงาน เพื่อรองรับยอดคำสั่งซื้อมหาศาลของ Apple โดยเฉพาะ การเปิดตัว iPhone 6 ในปีนั้น จึงเปรียบเสมือน Stress Test ครั้งใหญ่ในโลกแห่งความเป็นจริง เพื่อดูว่า TSMC ทำได้จริงหรือไม่นะครับ Apple ต้องการรู้ว่า TSMC ไม่ใช่แค่มีเทคโนโลยีที่ดี แต่ต้องผลิตได้จริงในปริมาณและความเร็วที่การเปิดตัว iPhone ต้องการ ซึ่งมันเป็น skill ที่น้อยบริษัทในโลกจะทำได้นะครับ และผลก็คือ TSMC สอบผ่านฉลุย ชิป A8 ที่มีทรานซิสเตอร์ 2,000 ล้านตัว อัดแน่นบนแผ่นเวเฟอร์ซิลิคอนที่เล็กกว่าชิป A7 ประสบความสำเร็จอย่างงดงาม การเปิดตัว iPhone 6 พิสูจน์แล้วว่า TSMC คือทางเลือกที่ใช้งานได้จริงแทน Samsung มันคือกระสุนนัดเตือนนะครับ การซ้อมใหญ่ในตอนนั้นมันได้จบลงแล้ว และเวทีก็พร้อมสำหรับการแสดงหลักก็คือการประชันแบบตัวต่อตัว ในเดือนกันยายนปี 2015 iPhone 6S เปิดตัวพร้อมกับชิป A9 ครั้งนี้ Apple ทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดนะครับ พวกเขาแบ่งคำสั่งซื้อชิป A9 ตรงกลาง 50% ให้กับ Samsung และ 50% ให้กับ TSMC นี่ไม่ใช่แค่การกระจายความเสี่ยงด้าน supply chain นะครับ แต่มันคือการประชันกันอย่างจงใจต่อหน้าสาธารณชน ระหว่าง 2 โรงหล่อชิปที่ล้ำที่สุดในโลก การต่อสู้ครั้งนี้มันน่าสนใจมากๆนะครับ ชิป A9 ของ Samsung ถูกสร้างด้วยกระบวนการใหม่ล่าสุดที่เรียกว่า 14 นาโนเมตร FinFET ซึ่งในทางทฤษฎีมันเหนือกว่า ส่วนชิป A9 ของ TSMC ถูกสร้างด้วยกระบวนการ 16 นาโนเมตร FinFET สำหรับคำว่านาโนเมตรมันคือศัพท์การตลาดที่บอกขนาดของทรานซิสเตอร์ ยิ่งตัวเลขน้อยเช่น 14 นาโนเมตร ก็แปลว่ามันยิ่งเล็ก ยิ่งเล็กก็ยิ่งอัดทรานซิสเตอร์ได้เยอะ ซึ่งควรจะหมายถึงประสิทธิภาพที่ดีกว่าและประหยัดไฟกว่า ส่วน FinFET มันคือสถาปัตยกรรม 3 มิติของทรานซิสเตอร์ที่ช่วยควบคุมกระแสไฟ และลดการรั่วไหลของพลังงานได้ดีกว่าแบบ 2 มิติเดิมๆ ดังนั้นบน paper เนี่ยซัมซุงชนะใสๆนะครับ 14 นาโนเมตรมันล้ำหน้ากว่า 16 นาโนเมตรแบบชัดเจน แต่ความจริงมันไม่ได้ถูกค้นพบในแลบของ Apple นะครับ มันถูกค้นพบบนอินเทอร์เน็ต เพราะไม่นานหลังจาก iPhone 6s วางขาย ผู้ใช้งานในฟอรัมอย่าง Reddit และ MacRumors เริ่มสังเกตเห็นอะไรแปลกๆ พวกเขาใช้แอปทดสอบประสิทธิภาพและพบว่า iPhone ที่หน้าตาเหมือนกันเป๊ะๆกับรายงานรหัสฮาร์ดแวร์ไม่เหมือนกัน มันเผยให้เห็นว่ามีชิป 2 เวอร์ชันอยู่ในเครื่องที่วางขายอยู่ ตอนนั้นวงการเทคโนโลยีก็แตกตื่นเลยนะครับ บริษัทที่เชี่ยวชาญการชำแหละอย่าง Chipworks รีบเอาเครื่องมาผ่าพิสูจน์ และก็ยืนยันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง ชิป A9 ของ Samsung มีขนาดเล็กกว่าของ TSMC จริงตามคาด คือ 96 ตารางมิลลิเมตร เทียบกับ 104.5 ตารางมิลลิเมตรของ TSMC การที่ชิปเล็กกว่าถือเป็นข้อได้เปรียบในการผลิตนะครับ เพราะมันหมายความว่า Samsung ผลิตชิปได้จำนวนมากขึ้นในเวเฟอร์ซิลิคอนแผ่นเดียว ซึ่งก็คือต้นทุนต่ำกว่า ทุกอย่างดูเหมือน Samsung จะชนะนะครับ จนกระทั่งการทดสอบประสิทธิภาพถูกปล่อยออกมา ผลลัพธ์มันช็อกมากๆนะครับ ในการทดสอบที่หลากหลายมากๆ มันมีรูปแบบหนึ่งที่ชัดเจนขึ้นมา เมื่อไหร่ก็ตามที่ให้ iPhone ทำงานประมวลผล CPU หนักๆ และต่อเนื่อง เครื่องที่ใช้ชิป TSMC มีอายุการใช้งานแบตเตอรี่ที่ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัด ในการทดสอบบางรายการ ความแตกต่างมันน่าตกใจมากๆ คือแบตอึดกว่ากันถึง 2 ชั่วโมงเลยทีเดียว ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ การทดสอบยังพบอีกว่าชิปของ TSMC เย็นกว่าตอนที่ทำงานหนัก ซึ่งแปลว่ามันจัดการความร้อนได้ดีกว่า สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือข้อได้เปรียบบน paper มันพลิกกลับอย่างสิ้นเชิงในโลกแห่งความเป็นจริงนะครับ ชิปของ TSMC ที่ควรจะด้อยกว่า เพราะว่ามีขนาด 16 นาโนเมตร และใหญ่กว่า กลับทำงานได้ดีกว่า ชนะชิปของ Samsung ที่ล้ำหน้ากว่าที่ขนาด 14 นาโนเมตร ซึ่งมีขนาดเล็กกว่า ปรากฏการณ์ Chipgate ได้ถือกำเนิดขึ้นแล้วนะครับ เรื่องนี้มันสอนความจริงที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับการผลิตชิปนะครับว่าตัวเลขนาโนเมตรเนี่ยมันเป็นเครื่องมือทางการตลาดมากกว่าจะเป็นตัววัดคุณภาพที่แม่นยำอย่างแท้จริง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ Samsung รีบเข็นกระบวนการผลิต 14 นาโนเมตรออกมา แต่กระบวนการ 16 นาโนเมตรของ TSMC ถึงแม้ตัวเลขจะดูแย่กว่า แต่มันมีประสิทธิภาพกว่า มันถูกปรับจูนมาดีกว่า และมันรั่วน้อยกว่านั่นเอง พูดง่ายๆก็คือชิป TSMC สูญเสียพลังงานไปเป็นความร้อนโดยเปล่าประโยชน์น้อยกว่า มันจึงประหยัดไฟกว่า แม้ว่าทรานซิสเตอร์จะใหญ่กว่าก็ตาม Samsung ชนะการแข่งขันด้านการตลาด แต่ TSMC พวกเขาชนะการวิ่งมาราธอนด้านวิศวกรรม พอเรื่อง Chipgate มันระเบิดบนโลกออนไลน์นะครับ สร้างกระแสว่ามี iPhone เครื่องดีได้ใช้ชิป TSMC กับ iPhone เครื่องห่วยที่ได้ชิป Samsung Apple ก็โดนบีบให้ต้องออกมาแถลงการ Apple ก็ออกมาพูดแบบระมัดระวังคำพูดแบบสุดๆนะครับ บอกว่าไอการ test แบบโหดๆต่อเนื่องเนี่ย มันไม่สะท้อนการใช้งานจริง และข้อมูลภายในของ Apple เองก็พบว่าแบตมันต่างกันแค่ 2-3% เท่านั้น แต่พูดไปก็เท่านั้นนะครับ เพราะว่าการรับรู้ของสาธารณะมันถูกตัดสินไปแล้ว และที่สำคัญที่สุดก็คือเบื้องหลังของมันนั่นเองนะครับ ตอนนี้ Apple มีข้อมูลที่ปฏิเสธไม่ได้ ซึ่งผ่านการตรวจสอบโดยผู้ใช้งานหลายล้านคนทั่วโลกว่า ใครกันแน่ที่มันดีกว่า การที่ Apple ปล่อยชิป 2 เวอร์ชันออกสู่ตลาด มันก็เหมือนกับ Apple ใช้ลูกค้าหลายล้านคนของตัวเอง เป็นการทดสอบคุณภาพที่ใหญ่ที่สุดในโลกนั่นเอง เสียงโวยวายของลูกค้าที่เกิดขึ้น มันก็เป็นแค่ต้นทุนที่ Apple ต้องจ่าย เพื่อให้ได้มาซึ่งข้อพิสูจน์เชิงประจักษ์ที่ชัดเจนว่าซัพพลายเออร์รายไหนเก่งกว่ากันแน่นะครับ และข้อพิสูจน์นั้นเนี่ยกำลังจะถูกนำไปใช้เพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับการปรับเปลี่ยนเชิงกลยุทธ์ครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของบริษัท ผลกระทบจาก Chipgate มันรวดเร็วและเด็ดขาดมากๆนะครับ ในเดือนกันยายนปี 2016 Apple เปิดตัว iPhone 7 โปรเซสเซอร์ที่อยู่ข้างใน A10 Fusion มีผู้ผลิตเพียงรายเดียว Apple ตัด Samsung ออกจากเกมนี้โดยสิ้นเชิง และมอบ contract สั่งผลิต 100% ทั้งหมดให้กับ TSMC นี่คือการหักหลังที่สมบูรณ์แบบมากๆนะครับ การตัดสินใจแบบ winner takes all ครั้งนี้เนี่ยไม่ได้มาจากแค่ผลการทดสอบ A9 ด้วยซ้ำ TSMC ยังมีหมัดน็อกสุดท้ายซ่อนไว้อีกครับ เป็นเทคโนโลยีที่ Samsung ไม่มีทางสู้ได้ในตอนนั้น มันคือเทคโนโลยีการ packaging แบบใหม่ที่ปฏิวัติวงการที่ชื่อว่า InFO หรือ Integrated Fan Out อธิบายง่ายๆก็คือปกติชิป CPU ต้องไปวางบนแผ่นวงจรย่อยก่อน แล้วค่อยไปวางบนเมนบอร์ดหลัก แต่เทคโนโลยี InFO ของ TSMC มันตัดแผ่นวงจรย่อยตรงกลางนี้ทิ้งไปเลย มันทำให้ TSMC สามารถซ้อนชิป A10 กับชิปหน่วยความจำ DRAM เข้าไว้ด้วยกันเป็นแพ็กเกจเดียว ที่บางเฉียบมากๆ ผลลัพธ์คืออะไรนะครับ ความหนาของมันลดลง 20%ความเร็วเพิ่มขึ้น 20%และระบายความร้อนดีขึ้น 10%ซึ่งสำหรับ Apple บริษัทที่หมกมุ่นกับการทำให้ iPhone บางลงและแรงขึ้นในทุกๆปี เทคโนโลยี InFO นี่คือ Game Changer ของจริงนะครับ Samsung ไม่มีเทคโนโลยีนี้ที่พร้อมผลิตในสเกลใหญ่ได้ในตอนนั้น เกมมัน over ไปแล้วนะครับ ผลกระทบต่ออุตสาหกรรม semiconductor มันสั่นสะเทือนมากๆนะครับสำหรับ TSMC การได้ contract ทั้งหมดของชิป A10 และต่อเนื่องมาถึง A11 A12 และทุกรุ่นหลังจากนั้นแต่เพียงผู้เดียว มันคือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ มันตอกย้ำสถานะผู้นำที่ไม่มีใครเถียงได้ในการผลิตชิปขั้นสูง ตัวเลขมันฟ้องนะครับ ในไตรมาสที่ 4 ของปี 2024 หลายปีหลังจากเหตุการณ์นั้น ส่วนแบ่งการตลาดของโรงหล่อชิป foundry ของ TSMC พุ่งไปถึง 67.1% ในขณะที่ Samsung เหลือส่วนแบ่งแค่ 8.1%ธุรกิจของ Apple กลายเป็นเครื่องยนต์ที่ขับเคลื่อนความยิ่งใหญ่ของ TSMC เป็นคนช่วยจ่ายเงินให้ TSMC ทำ R&D และลงทุนมหาศาล เพื่อให้ก้าวล้ำนำหน้าคนอื่นอยู่เสมอตามกฎของมัว ส่วน Samsung การสูญเสียครั้งนี้เนี่ยมันคือหายนะสำหรับธุรกิจโรงหล่อชิปของพวกเขา พวกเขาไม่เพียงแต่เสียลูกค้ารายใหญ่ที่สุด และมีบารมีที่สุดไป แต่พวกเขายังแพ้ในเชิงเทคโนโลยีอย่างหมดรูปต่อหน้าคนทั้งโลก ผลกระทบครั้งนั้นเนี่ยมันบีบให้ซัมซุงต้องรื้อกลยุทธ์ใหม่ทั้งหมด ถึงขั้นมีการพิจารณาอย่างจริงจังนะครับว่าต้องแยกธุรกิจโรงหล่อชิปออกมาเป็นบริษัทใหม่เลยไหม เพื่อสร้างความไว้วางใจกลับคืนมา เพราะลูกค้ารายอื่นก็กลัวนะครับ กลัวว่าจะเจอความขัดแย้งทางผลประโยชน์แบบเดียวกับที่ Apple เจอนั่นเอง ราชาองค์ใหม่แห่งวงการโรงหล่อชิป ได้รับการสวมมงกุฎไปเป็นที่เรียบร้อย และพิธีราชาภิเษกครั้งนี้ ก็ได้รับการสนับสนุนทางการเงินโดยตรงจาก Apple นั่นเองครับผม สำหรับเรื่องราวของ Apple TSMC และ Samsung ใน EP นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับพอดแคสต์ใน EP นี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจาก AnandTech MacRumors Behind Asia Art Technica Bloomberg และ Tech Insight สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจ เทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @ธราดล @THARADON RADHOL สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผม สวัสดีครับ